สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้เมนูกุ้งผัดสตอพริกแกงใต้นะคะ เป็นเมนูที่รสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือพริกแกงใต้นั่นเองนะคะ ที่รสชาติของเขาเนี่ยเด่นด้วยขมิ้นนะคะ ก่อนอื่นค่ะไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ ก็มีไม่มากเลยนะคะ เริ่มจากสตอนะคะ อันนี้ก็แกะเม็ดออกแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นเม็ดสตอแบบนี้ค่ะ ตามมาด้วยกุ้งนะคะ แกะเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังนะคะ ลักษณะจะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นดำออกด้วยนะคะ ตามมาด้วยน้ำพริกแกงใต้ค่ะ เป็นน้ำพริกสำหรับผัดเผ็ดนะคะ น้ำปลา น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับผัดค่ะ และต้องตัดรสหวานนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ มาถึงขั้นตอนในการปรุงแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้นี่เราไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบมากนะคะสำหรับสตอเนี่ยวันนี้เล็กจะผัดแบบทั้งเม็ดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ จะนำไปผ่าครึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไป ตามด้วยพริกแกงผัดเผ็ดใต้นะคะ ทีก็ผัดให้เครื่องแกงนะคะ หอมซะก่อน อย่าลืมนะคะในการผัดเครื่องแกงต่างๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเครื่องแกงจะไหม้ซะก่อนค่ะ พริกแกงใต้นะคะ มีรสชาติค่อนข้างเผ็ดและเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเมนูนี้เราถึงไม่ต้องใส่พริกลงไปเพิ่มอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราผัดอีกสักนิดนึงนะคะ ให้เครื่องแกงเนี่ยเริ่มหอมซะก่อน พอเครื่องแกงนะคะ เริ่มหอมแล้วเราจะเติมกุ้งลงไปนะคะ ผัดนะคะให้กุ้งสุกแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องสุกมากไม่งั้นเนื้อกุ้งจะแข็งนะคะ พอกุ้งสุกครึ่งหนึ่งแล้ว เราจะเติมในส่วนของสตอค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลา และน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะไม่เห็นว่าจะต้องมีการเติมน้ำเพิ่มนะคะ และสำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมไปดูได้นะคะที่ food travel dot tv นะคะ เราจะมีการบอกอัตราส่วนนะคะ โดยละเอียดนะคะที่เว็บไซต์ของเราค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้สตอเนี่ยสีเข้มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็กุ้งของเราก็จะสุกพร้อมๆกันพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็รสชาติเข้มข้นนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารรสจัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับกุ้งผัดสตอพริกแกงใต้นะคะทำง่ายสุดๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อนกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv ค่ะ